แต่ก็ต้อง เวลา
พูดถึงร้านไหนครับเนี่ย
ข้าวต้มริมหาด
อ๋อต้องริมหาด
สามกอง
สามกอง
ค่ะ อยู่นานมากเลยค่ะ คือแล้ว
เขาแน่พี่เขาแน่
แต่บางร้านนี่ อะไรนะมีร้านแปะอ้วนเคยไปทานแล้วยังข้าวต้ม ก็จะเร็วใช่ไหมฮะ เร็วหน่อย
แต่นี่ช้าเพราะลูกค้าไม่มา รอ
คือลองดูนะบางจังหวะเนี่ย ผมเห็นลูกมันเป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน บางร้านเนี่ยนะฮะช้าแต่ถ้าลูกค้าชอบ คือมาเพื่อจะคุย ก็จะไม่อาจจะไม่รู้สึก
อ๋อแต่นี่แบบว่าไม่ใช่
แต่ถ้าเราตั้งใจจะไปกินเลยเนี่ยนะก็ไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหมแต่ถ้าเป็น
แต่รู้สึกว่าทุกคนตั้งใจไปกินแต่ไม่รู้จะนานขนาดนั้น
เอาละครับขออนุญาตนิดนึงนะน้องชายโทรมาแต่มีเรื่องอะไร ฮัลโหลว่าไงครับ ฮัลโหล
เข้ามาเลย
ฮัลโหล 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 เรื่องไปกดมาเบอร์อะไรแน่ๆ นะ ทีนี้ในกลุ่มเราเป็นไงการจัดการในกลุ่มดียัง อะไรที่บอกว่าดี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน งานบรรลุตามวัตถุประสงค์ อ่า <laughs> ก็ดีครับดี ยังมีอีกหลายเรื่องนะฮะ ที่พวกเรา นะตลอดระยะเวลาที่ศึกษาเนี่ย ก็คงต้องช่วยๆกันนะครับ นะไม่ว่าในเรื่องงบประมาณในเรื่องกิจกรรมที่จะทำร่วมกัน นะ โอเค เมื่อกี้โทรมาก็ยังครับสวัสดีครับ เออเป็นไงบ้าง อีเมลเหรอฮะ P I D I N Y U P I D U แล้วก็ gmail.com @gmail.com G Gmail Gmail ตัว G อ่ะ Gmail อ่ะ pibinyu@gmail.com มีอะไรเหรอ